ทีนี้น้องโดมครับ พี่ถามหน่อย ว่าน้องโดมเนี่ยนอกจากไก่ทอด KFC แล้วเนี่ยน้องโดมอยากกินอะไรอีกครับ
เนื้อสเต็กค่ะ
โอ้เนื้อสเต็กก็มีอยู่ใน list รายชื่อนี้ด้วยนะครับแหมเดาเก่งนะครับเนี่ย มา ทีนี้เนี่ย การเรียนรู้เรื่องอาหารเนี่ย เดี๋ยวจะมาเริ่มเรียนจากคำแรกก่อนเลยคำว่า food นะครับผม food น้องโดมลองพูดคำว่า food ก่อนสิครับ food
Food.
ไม่ใช่ foot ที่แปลว่าเท้านะครับ
Food.
โอเคครับ food อีกรอบครับ อีกรอบ
Food.
โอเคครับ food แปลว่าอาหารนะครับ ทีนี้อาหารเนี่ยก็ต้องมีอาหารจำพวกฟาสต์ฟู้ดลองตัวลองพูดคำว่าฟาสต์ฟู้ดก่อนสิครับ
Fast food.
โอเคครับ อันนี้ถือว่าเป็นสำเนียงไทยนะครับ ฟาสต์ฟู้ดนะครับ ในภาษาอังกฤษนะครับ สำเนียงอเมริกันเนี่ยเขาจะบอกว่า fast food fast food นะครับ
Fast food.
เออไม่ใช่เท้าเร็วนะครับ มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ foot foot ที่น้องโดมพูดเนี่ย มันแปลว่าเท้านะครับผม ต้องบอกว่า fast fast
Fast.
โอเค food
Food.
โอเคครับ รวมกันนะครับ fast food
Fast food.
ไม่ใช่ food food d
Food.
โอเค รวมกันนะครับ เอาคำมารวมกันเป็น fast food นะครับ ก็จะได้คำว่า fast food ผิดเอง fast food กับ
Fast food.
โอเคครับ เกือบได้แล้วนะครับ อีกรอบครับ อีกรอบ fast food
Fast food.
โอเคครับ โอเคมา fast food นะครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง fast food กัน fast food นะครับ ก็จะมีอย่างแรก น้องลองพูดนะครับ น้องเคยกินเบอร์เกอร์ไหมครับ
เคยค่ะ
เบอร์เกอร์เนี่ยเราเรียกกันเป็นติดปากสำเนียงไทยเลยครับเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ทีนี้นะครับ มันก็มาจากคำภาษาอังกฤษโดยตรงนะครับ ก็แปลว่าเบอร์เกอร์ลองพูดนะครับลองพูดตามพี่นะเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์
โอเคเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์
คำนี้ไม่ค่อยยากนะครับผมเพราะว่าถือว่ายังง่ายๆอยู่เพราะว่ามันก็อยู่ในสำเนียงไทย พอมาดัดแปลงเป็นสำเนียงอังกฤษมันก็จะไม่เท่าไหร่นะครับ ทีนี้มาที่ภาษาอังกฤษล้วนเลยนะครับ meat meat แปลว่าเนื้อวัว เนื้อวัวในที่นี้นะครับ แปลว่าเนื้อวัวสด หรือเนื้อวัวที่ยังไม่ได้ทำให้สุกนะครับพูดตามพี่นะครับ meat
Meat.
meat
Meat.
โอเคครับ meat แปลว่าเนื้อวัวที่ยังสดอยู่นะครับคำต่อไปครับ หมู หมูนะครับผมก็จะเป็นส่วนของร่างกายของหมูนะครับ หมูเนี่ยในภาษาอังกฤษนะครับเรียก pork chop
ค่ะ
Pork chop chop
Pork chop.
โอเค เอาอีกรอบนะครับ สำเนียงถือว่าได้แล้ว แต่ว่ายังมีติดอยู่ตรงนึงนะครับ pork chop
Pork chop.
chop
Chop.
โอเคครับ รวมกันเป็น pork chop
Pork chop.
chop ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรนะครับผม ไม่ต้องเครียดนะครับ ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวแป๊บนะครับ น้องลองพูดตามพี่ก่อนนะครับ pork
Pork.
ไม่ใช่พ่อครับผม pork
Pork.
โอเค chop
Chop.
chop
Chop.
โอเค รวมกันนะครับ เอาสองคำรวมกันเป็น pork chop
Pork chop.
<laughs> ไม่ใช่พองชอบนะครับ ไม่ใช่พองชอบนะครับ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่เป็นไรนะครับ pork chop
Pork chop.
ไม่ใช่ชอมนะครับผม chop chop ดูปากพี่นะครับ
Chop.
chop pork chop
Pork chop.
โอเคครับ โอเค อีกรอบครับ อีกรอบ pork chop
Pork chop.
โอเคครับ ผ่านครับ pork chop แปลว่าหมูสับนะครับ หมูสับที่ยังไม่ได้สุกเหมือนกับเนื้อวัวนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอาหารที่สุกกันบ้างแล้วนะครับ beef นะครับ beef แปลว่าเนื้อวัวที่เอามาย่างนะครับ อย่างสเต็กเนื้อวัวนะครับเขาเรียกกันว่า beef นะครับ พูดตามพี่นะครับ beef
Beef.
โอเคครับ อีกรอบครับ beef
Beef.
โอ้ครับคำนี้ถือว่าผ่าน ถือว่าเรียนรู้ได้เร็วนะครับ ต่อมาครับ chicken
Chicken.
ไก่นะครับ chicken
ครับ Chicken.
chicken ไก่ chicken ที่แปลว่าไก่นะครับ มันมีได้หลายความหมายนะครับ chicken ที่แปลว่าไก่ที่ยังมีชีวิตอยู่แบบตัวเป็นๆนะครับ หรือไม่ก็ไก่ที่ตายไปแล้วเป็นเนื้อไก่สดๆ แล้วก็ไก่ที่ทำให้สุกแล้วนะครับ เป็นเมนูอาหารเนี่ย มันมี3ความหมายด้วยกันนะครับ เป็น3ความหมายที่น้องโดมต้องรู้ไว้นะครับ เพราะว่าเขาถ้าหากฝรั่งพูดขึ้นมาเนี่ย ถ้าพูดเนี่ยต้องดูสถานการณ์ด้วยนะครับ ว่าสถานการณ์นี้เขาเรียก chicken chicken เนี่ย แล้วชี้ไปยังที่ไก่ยังมีชีวิตเนี่ยก็หมายถึงไก่ที่มีชีวิต แต่ถ้าเราไปตลาดเนี่ย ถ้าเราอยากพูดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็เรียกว่าเข้าไปในแผงอาหารนะครับ จะเจอไก่สดเนี่ยก็เรียก chicken ได้เหมือนกัน หรือเมนูอาหารนะครับที่มีภาษาอังกฤษเนี่ย เราจะเห็นนะครับว่ามันจะมีเมนูที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะเรียกว่า chicken เหมือนกันครับ นี่เป็น3ความหมายที่น้องโดมต้องรู้ไว้นะครับ เพราะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันมีหลายความหมายนะครับในหนึ่งคำ ต่อมาครับ fry
อะไรนะครับ
Fried fried
ไฟ
fried
ไฟ
แป๊บนะครับขอฟังอีกรอบฟังไม่ชัด fried
ไฟ
ไม่ใช่ fire นะครับ fried ลองพูดอีกรอบ
ไฟ
fried โอเค fried นะครับ ลองพูดรวมคำกันนะครับเป็น fried
ไฟ
โอเคครับ fried นะครับ fried เนี่ยเป็นคำพูดที่หมายถึงแปลว่าทอดนะครับผมทอดของทอดต่างๆอย่างเช่นไก่ทอดหมูทอดนะครับทีนี้เราจะเอาคำว่า fried นะครับมารวมกับคำอื่นๆนะครับที่เป็นเกี่ยวกับเนื้อสัตว์ fried แปลว่าทอดนะครับ chicken แปลว่าไก่นะครับรวมกันนะครับ chicken กับ fried ครับ fried chicken ลองพูดตามสิครับ fried chicken
Fried chicken.
โอเคครับ fried chicken แปลว่าไก่ทอดนะครับเนื้อหมูครับเนื้อหมู fried pork chop
Fried pork chop.
โอเคครับ เดี๋ยว แป๊บครับ
โอ้ยไปสั่งอาหารให้แม่ทานได้ไหม
โอเค fried นะครับผมแปลว่าทอดเนี่ยไม่ได้แปลว่าทอดอย่างเดียวนะครับแต่ว่า fried เนี่ยเป็นคำที่ต้องเอาไปรวมกับคำอื่นๆนะครับเพื่อให้ได้ความหมายที่สมบูรณ์แบบครับอย่าง fried chicken ไก่ทอดนะครับแต่ถ้า fried เฉยๆเนี่ยก็แปลว่าทอดก็ได้เหมือนกันครับแต่คำเนี่ยมันจะดูไม่สมบูรณ์ก็เอาไปรวมกับคำอื่นนะครับ คำสุดท้ายครับคำสุดท้าย milk นมนะครับนมที่เราดื่มกันนะครับนมที่น้องโดมไปรีดมาครับผมจากวัว meat milk
Milk.
คำนี้ผ่านนะครับแปลว่านม ทีนี้ เรามาทบทวนกันอีกรอบนะครับแบบเร็วๆเลยนะครับ food
Food.
อาหาร
อาหาร
fast food
Fast food.
เอาใหม่ครับ fast food
Fast food.
โอเคแปลว่าอาหารที่ถ้าแปลตรงตัวเลยก็คืออาหารขยะนะครับไม่ นี้ก็คือเป็นคำแปลที่มันแปลตรงๆเลยนะครับไม่ต้องตกใจเลยนะครับต่อมาครับ burger
Burger.
ก็เบอร์เกอร์นะครับไม่ต้องแปลอะไรมากต่อมาครับ meat
Meat.
meat
Meat.
แปลว่าเนื้อวัวแต่ ครับ แต่ว่านิดนึงนะครับนิดนึง meat กับ meat มันมีสองความหมายนะครับเดี๋ยวพี่จะเขียนให้ดูนะครับ M นะครับ ฟังคำสะกดของพี่ดีนะครับ M E A T กับ M E M E E T นะครับ มีความหมายที่แตกต่างกันนะครับ เดี๋ยว
จะส่งไปกันบ้าง
ครับ เดี๋ยวส่งเป็นการบ้านให้เขาเรียกว่าดูความแตกต่างกันนะครับ meat ที่แปลว่าเนื้อวัวเนี่ยก็คือ M E A T เนี่ยแปลว่าเนื้อวัวนะครับ เนื้อวัวสดกับ meet ที่แปลว่า M E E T นะครับผม แปลว่าการพบเจอกัน การพบปะกัน หรือที่เรียกอีก หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือการประชุมนะครับ อย่าง meeting นะครับ meeting นี้นะครับ ถ้าน้องโดมได้ฟังเนี่ย น้องโดมอาจจะเกิดอาการสับสนนิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวพี่จะมาสอนอีกที ต่อไปครับ ต่อไป pork chop
Pork chop.
หมูสับ
หมูสับ
หมู ครับ หรือเนื้อหมูสดๆนะครับ คำต่อมาครับ beef
Beef.
beef
Beef.
เนื้อวัว เนื้อวัวที่ทำให้สุกแล้วนะครับ เราเรียกแบบนี้
แต่เนื้อทอดเหรอ
ถ้าเนื้อทอดก็ fried beef นะครับผม ก็คือเนื้อวัวที่ทำให้สุกแล้ว แล้วก็เอาไปทอดนะครับ มันจะเรียกแบบนี้ ต่อไปครับ chicken
Chicken.
chicken
Chicken.
ครับ แปลว่าไก่นะครับ ต่อไปครับ fried อาจจะฟังไม่ชัดนะครับ fried
Fire.
ได้อยู่ครับผม fried
Fire.
โอเค แปลว่าของทอดนะครับ ต่อมาครับ milk
Milk.
โอเค แปลว่านมนะครับ ทีนี้เนี่ย เราจะหลังจากทบทวนเรื่องอาหารแล้วเนี่ย เราก็จะมาทบทวนนะครับผม จากเมื่อวานตัวเลข 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้านแล้วนะครับ ก็จะมาอีกรอบครับ ตั้งแต่วันนี้เลขที่ 21 จนถึง โอ้แป๊บนะครับ จนถึงเลขที่ 30 ครับ มาท่องแล้วก็ทบทวนตามพี่นะครับ 21 21
21 21.
22 เรียก 20 21 ก็ได้นะครับผม เพราะว่าเพื่อให้คำศัพท์มันชัดเจน 22
21 22.
เมื่อ 21 21 ครับ อันนี้ขออภัยครูผิดเองนะครับ 22 นะครับ 22
22 22.
23 23
23 23.
24 24
24 24.
โอเค 25 25
25 25.
ไม่ใช่ five แบบนี้นะครับ five five
Five.
five ดูปากพี่นะครับ five
Five.
อีกรอบครับ อีกรอบ five five
Five.
Five.
Five five นะครับผม five
Five.
โอเคครับ 25
25.
โอเค25 26 26
26 26.
27 27
27 27.
28 28
28 28.
29 29
29 29.
30 13
30
เอ้ยไม่ใช่
30.
13 ครับ 30 30 30 ครับผม 30
30.
โอเคครับ ถือว่าเรียนตั้งแต่ 21 จนถึง 30 แล้วนะครับ การบ้านเมื่อวานครับ การบ้านเมื่อวานก็เกือบลืมไปเลยนะครับ การบ้านเมื่อวานที่พี่ให้น้องโดมไปท่องเนี่ยครับ อยากจะรู้ว่าน้องท่องได้บ้างหรือยังครับผม อันนี้พี่ขอฟังหน่อยนะครับ
ครับ
ครับ 10 ถึง 1 ล้านครับ
10
โอเค 10ครับ
10.
นี่ง่ายๆเลยนะครับ 100ครับ 100
100 100.
โอเค one ครับ 1,000ครับ 1,000
Thousand 1,000.
ครับ ถูกต้อง 10,000 10,000
10,000. 10,000.
โอเคครับ เก่งมากครับ เก่งมาก
100,000 100,000.
ครับ
1 million 1 ล้าน
1 million million
1 million.
ครับ ถูกต้องครับ ถูกต้อง 1 ล้าน
1 ล้าน
โอเคครับ ถือว่าน้องโดมเนี่ยสามารถจำได้ที่จำการบ้านได้หมดนะครับ ถือว่าเก่งมากครับผม ทีนี้อีกการบ้านอีกอันนึงครับผม พระสูตรที่พี่ให้น้องโดมไปท่องครับผมสั้นๆเนี่ย อยากจะให้น้องโดมท่องให้พี่ฟังหน่อยครับ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวพี่ช่วยเองครับ
ครับ ใครเห็นธรรม
ผู้ใด
ผู้ใดเห็นธรรม
ผู้นั้น
ผู้นั้นเห็นเรา ผู้ใดเห็นเรา ผู้นั้นเห็นตถาคต
ครับ สาธุครับ เยี่ยมมากครับ
ครับ
ครับผมก็ถือว่าพระสูตรนะครับผมที่พี่ให้เป็นการบ้านเป็นวันก็ถือว่าผ่านแล้วนะครับ สิ่งที่ทบทวนมาเมื่อวานก็ผ่านแล้ว แล้วก็อันนี้นะครับของวันนี้เนี่ยที่เรียนวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการบ้านวันใหม่ที่จะนำมาทบทวนในวันพรุ่งนี้นะครับ รวมถึงตัวเลขตั้งแต่ 21 จนถึง 30 ด้วยนะครับ โอเคครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับ วันนี้ก็มีพระสูตรให้เป็นการบ้านอีกนิดนึงนะครับ อาจจะยาวนิดนึงนะครับ แต่ว่าอยากจะให้ น้องโดมเนี่ยไปท่องนะครับ พูดตามพี่ท่องตามพี่นะครับ สิ่งทั้งหลาย
ครับ
ฟังพี่ก่อนก็ได้ครับ สิ่งทั้งหลายมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งปวงมีความดับไปเป็นธรรมดา ทีนี้ก็พูดตามพี่นะครับ สิ่งทั้งหลาย
สิ่งทั้งหลาย
มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา
มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา
สิ่งนั้นทั้งปวง
สิ่งนั้นทั้งปวง
มีความดับไปเป็นธรรมดา
มีความดับไปเป็นธรรมดา
ครับผม ทีนี้ก็ถือว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นการบ้านที่เป็นพระสูตรที่พี่จะส่งไปให้น้องโดมท่องนะครับ แล้วก็เอามาทบทวนในวันพรุ่งนี้นะครับ ถือว่าเป็นการบ้านครับ รวมถึงภาษาอังกฤษแล้วก็เลข 21 จนถึง 30 ด้วยนะครับ เป็นการบ้านเอาล่ะครับ
ครับ
สุดท้ายนี้เนี่ยมีคำถามอะไรไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่มีอีกแล้วใช่ไหมครับ นี่นะครับ อันนี้ถามเล่นๆนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ตอบอะไรเลยก็ได้ครับ พี่หล่อไหมครับ
หล่อครับ
หล่อเหรอครับผม พี่คิดว่าตัวเองก็ไม่หล่อเลยอะครับ ก็ แล้วน้องโดม คิดว่าน้องโดมหล่อไหมครับ
อะไรนะครับ
น้องโดมคิดว่าน้องโดมเนี่ยตัวเองหล่อไหมครับ
หล่อ
โอ้ใจโล่งใจเลยครับผมนึกว่าคิดว่าตัวเองสวยเนาะ
อะไรอะแม่
ไม่สวยเนาะครับ น้องโดมสวยไหมครับ
ไม่ครับ
โอเคครับ ไม่สวยนะครับ หล่อนะครับ ภาษาอังกฤษแปลว่าที่พี่ได้ให้น้องโดมคิดท่องไว้นะครับ handsome นะครับ แปลว่าหล่อนะครับ pretty หรือ beautiful นะครับ แปลว่าสวยนะครับ แล้วเราในฐานะผู้ชายนะครับ เราต้องบอกตัวเองว่า I'm handsome ฉันหล่อนะครับ ไม่ใช่ I'm pretty หรือ I'm beauty ที่แปลว่าฉันสวยนะครับ
อืม
ครับ ลองพูดตามพี่นิดนึงนะครับ ฉันหล่อในภาษาอังกฤษ I'm handsome
I'm handsome.
I'm handsome I am handsome นะครับ
I'm handsome.
โอเคครับ I กับ am นะครับ ในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะไม่พูดแบบแยกคำครับ แต่เขาจะพูดรวมกันเป็น I'm นะครับ I'm handsome ที่เราได้ยินกันนะครับ I'm handsome
I'm handsome.
ครับ โอเค ก็ถือว่า หลักสูตรตรงนี้นะครับ วันนี้เราก็เรียนกันจบแล้วนะครับ อันนี้พี่มาแนะนำนิดนึงนะครับ นอกเรื่องนิดนึง น้องโดมเนี่ยถ้าอยากเก่งภาษาอังกฤษนะครับ พี่แนะนำให้น้องโดมเนี่ยไปเขาเรียกว่าฟังเพลงสากลที่เป็นเพลงภาษาอังกฤษนะครับ หรือไม่ก็ดูหนังภาษาอังกฤษนะครับ เพื่อเขาเรียกว่าฝึกฟังสำเนียงนะครับผมดูเขาเรียกว่าแบบดูมีเป็นซาวด์แทร็กแล้วก็มีซับไตเติลเป็นแปลเป็นภาษาไทยก่อนก็ได้ครับเพราะว่าถือว่าเป็นการฝึกเบื้องต้นไปนะครับ อันนี้ถือว่าพี่แนะนำนะครับ
ค่ะ
ครับผม ก็วันนี้ก็ถือว่าเรียนกันจบแล้วนะครับสำหรับวันนี้พี่เบสขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่แมว
สวัสดีครับ